ขัดเรื่องเงินเนี่ยเป็นหลักเลยสำคัญ ต้องบอกก่อนเลยว่าประสบปัญหาหลายๆอย่างทางด้านการเงินการงาน ปัญหาต่างๆนานาที่มันถาโถมเข้ามาเนี่ยมันมากมายชื่ออาจารย์วินนี่ปัจจุบันอาจารย์วินนี่เนี่ยทำธุรกิจเกี่ยวกับร้านอาหารแล้วก็ทำจิวเวลรี่แล้วก็มีโรงเรียนศูนย์ฝึกวิชาชีพ ปัญหาต่างๆนานาที่มันถาโถมเข้ามาเนี่ยมันมากมาย ก็เราก็พยายามที่จะแก้ไขเนาะแต่มันก็ไม่ไม่ง่ายเหมือนที่คิด พอเชื่อมากค่ะก่อนเนี่ยที่เราจบมาใหม่ๆเราสอนหนังสือเนี่ย เราเรียนทางด้านวิทยาศาสตร์เยอะเราไม่เชื่อเรื่องแบบนี้ แต่การที่เราไม่เชื่อเลยเนี่ยมันทำให้เราเดินสเปะสปะเรามองว่าเอ้ยมันต้องลงมือทำใช่มันต้องลงมือทำแต่ว่าถ้าเราไม่มีตัวช่วยเลยเนี่ยความเหนื่อยมันเกิดขึ้นมากมาย มันไม่ง่ายเหมือนคนอื่นเขา มันก็มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นไอ้สิ่งที่เราไม่คาดคิดว่ามันจะได้ได้บูชาพยัญมาปุ๊บเนี่ย คนที่เคยติดหนี้เราไม่จ่ายเงินเรานานมากแต่กลับเอาเงินมาจ่ายอันนี้คือคือปาฏิหาริย์ที่เห็นเห็นชัดมากๆลูกค้าที่เคยสั่งแล้ว cancel ก็กลับมาสั่งเรา เราทำเหมือนเดิมกิจการก็เริ่มมีการหมุนเวียนดีขึ้น นะคะถัดมาเราก็เลยต้องสั่งผ้ายันต์ผืนใหญ่ เพราะว่าเราเชื่อมั่นและศรัทธาเต็มร้อยเลยว่าดีจริงๆต้องขอขอบคุณน้องดีน่านะคะที่เป็นสะพานบุญให้พี่ได้ได้ร่วมบุญกับอาจารย์ด้วยได้บูชาผ้ายันต์นะคะใครที่สนใจนะคะสั่งจองจากน้องดีน่าได้เลยนะคะได้ของแท้แน่นอนค่ะ